รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยถือว่ามีความพิเศษมากๆเลยนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสซึ่งเป็นประธานแห่งความสุขความมงคลเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์ทั้งมวลเนี่ยก็จะเริ่มเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับหลังจากที่เดินถอยหลังพักองศามาตั้งแต่วันที่สามตุลาสองห้าหกเจ็ดเลยเดินถอยหลังมาหลายเดือนนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยก็จะส่งผลดีให้กับหลายลัคนาเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องความสำเร็จที่รอคอยใครที่กำลังรอคอยการสนับสนุนรอคอยความสำเร็จรอคอยอะไรต่างๆก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเดินหน้าก้าวหน้านะครับและตั้งแต่ต้นเดือนนะได้รับการสนับสนุนจากดาวพุธจะเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วและมีกำลังมากนะครับซึ่งดาวพุธก็เป็นตัวแทนของการสื่อสารการเจรจาการพูดคุยพอมีการเสิร์ชมีกำลังมากและยังได้คุณภาพเป็นเทวีโชคอีกตรงนี้ก็จะส่งผลดีมากๆเลยให้ทุกลัคนาเลยนะครับหลายคนก็ถือโอกาสเอาเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยเพราะว่าพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยนะครับก็ถือเอาตรุษจีนที่เพิ่งผ่านมาในช่วงปลายเดือนมกราเนี่ยเป็นวันขึ้นปีใหม่ก็จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปของอาจารย์เนี่ยมีความสุขความเจริญสำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะครับและใครที่อยากเสริมดวงตัวเองนะครับอาจารย์มีแจกหนังสือสวดมนต์สืบชะตาใหญ่นี้นะครับเป็นพุทธมนต์ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนเทวดาที่กำลังจะหมดอายุไขนะครับพอพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมนี้แล้วเนี่ยปรากฏว่าเทวดาก็มีรัศมีกายกลับขึ้นมาใหม่ใครที่มีความทุกข์หรือเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายชีวิตติดขัดอุปสรรคมากมายอุปสรรคในการทำธุรกิจทำการค้านะครับก็ให้มาสวดสืบชะตาใหญ่เป็นประจำทุกวันจะดีมากเลยและอาจารย์ก็มีไลฟ์สดนะครับนำสวดสืบชะตาใหญ่ทุกวันเลยหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับและก็จะมีการนำอธิษฐานขอขมากรรมของศีกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะครับทุกๆวันเลยแล้วก็อธิษฐานเบิกบุญให้มาประสิทธิเกื้อหนุนนะครับและอาจารย์ยังแจกภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับมีถึงสามขนาดเลย เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า อันนี้เป็น เอ สี่ กับ เอ ห้า นะครับนี่แจกให้ทุกคนใครที่เคารพศรัทธาบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะมียันครูมีคาถาให้สวดด้วยตัวนี้แจกฟรีนะครับอันนี้ก็เป็นขนาด เอ สาม เอ ขนาด เอ สาม ก็ขนาดใหญ่เลยนะครับท่านใดอยากจะร่วมบุญไม่ว่าจะเป็นหนังสือสวดมนต์หรือภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรขอรับไปบูชาขอรับไปสวดมนต์ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับลัคนากันย์กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับ ชาวลัคนากันย์เนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพุธ ในเดือนนี้เนี่ยดาวประจำตัวเดินดีมีกำลังมากเลย เสิร์ชอย่างรวดเร็วแล้วก็ย้ายถึงสองราศีเลยนะครับและยังได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นถึงเทวีโชคอีกด้วยตรงนี้นะครับก็จะส่งผลดีให้ชาวลัคนากันย์อย่างมากทีเดียวในเดือนนี้นะครับ ตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์ ดาวประจำตัวเนี่ยก็คือดาวพุธจะเสิร์ช เสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากเข้าสู่เรือนอริ และได้คุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นเทวีโชคนะครับ ดาวพุธเนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนการงาน ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนากันเนี่ยมีความมุ่งมั่นกับงาน มีการจัดการปัญหาต่างๆ มีการวางแผนงาน การขับเคลื่อน การใหม่ๆ รวมถึงดาวพุธเนี่ยก็จะโคจรร่วมกับดาวเสาร์ ซึ่งได้เกณฑ์ทางโหราศาสตร์เป็นคู่สมพล จะส่งกำลังให้กันแบบยิ่งล้ำกำลังเลย จะโดดเด่นมากๆในเรื่องงานนะครับ ชาวลัคนากันเนี่ยนะครับก็จะมีความมั่นอกมั่นใจ ขับเคลื่อนงานไปข้างหน้าอย่างดีทีเดียวนะครับ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์โคจรมน มนก็หมายถึงจุดนิ่งอยู่ในเรือนปัตตนินะครับ ปัตตนิก็หมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจา ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงิน เป็นตัวแทนของความสุข เป็นตัวแทนการเงิน และดาวศุกร์ยังได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์ เป็นถึงมหาอุดอีกด้วยนะครับ โดดเด่นมากทีเดียว และคำว่ามหาอุดเนี่ยก็หมายถึงจุดที่สว่างที่สุดของดวงดาว เจ้าเรือนการเงินมาสว่างที่สุดในเรือนปัตตนิก็จะส่งผลดีมากๆเลย เกิดการขับเคลื่อนการสร้างงาน งานสร้างเงิน เงินสร้างงาน เกิดการร่วมมือนะมิตรสหายเกื้อกูล โดดเด่นสบายใจทีเดียวนะครับ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์ย้ายราศีเข้าสู่เรือนอริ และมีตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นประ ประก็หมายถึงดีบ้างไม่ดีบ้าง มีกำลังที่ไม่มั่นคงนะครับ ตรงเนี้ยดาวอาทิตย์เข้าไปก็จะไปเจอดาวพุธดาวเสาร์นะ ตรงนี้จะส่งผลให้ชาวลัคนากันนะ อาจจะมีความวิตกกังวลบ้าง แข่งขันกับเวลาบ้าง ต้องทำอะไรที่ท้าทาย ทำอะไรที่ไม่เคยทำนะครับ อาจจะทำให้มีความกังวล ก็ให้ใช้สติปัญญาวางแผนให้รอบคอบรัดกุมนะครับ สามารถนำพาตนเองสู่ความสำเร็จได้ในไม่ช้านะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ดาวพฤหัสโคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลังนะครับ ในเรือนสุภะ สุภะก็หมายถึงความสุขความบริบูรณ์ของชีวิต และดาวพฤหัสก็เป็นประธานแห่งความสุขความเจริญ เป็นประธานแห่งความสิริมงคลต่างๆ พอเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเนี่ย ส่งผลดีมากๆเลย ให้ชาวลัคนากันเนี่ยนะ จะได้รับข่าวดี ได้รับความร่วมมือ ได้รับความเจริญรุ่งเรือง เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่ๆ หลัง สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะ เรียกว่าชีวิตมีแสงสว่างขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ดาวประจำตัวโคจรเสิร์ชอีกครั้งหนึ่ง และก็ย้ายราศีด้วย เสิร์ชหมายถึงเดินหน้าอย่างรวดเร็ว เข้าไปร่วมกับดาวศุกร์ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะ ตรงนี้จะได้เกณฑ์เป็นคู่ธาตุน้ำด้วยนะ จะส่งผลกันแบบหนักแน่นมั่นคง และได้เกณฑ์พิเศษทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าอสีติธาตุด้วย จะส่งกำลังกันแบบยิ่งล้ำกำลังเลย ฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ทั้งการงานทั้งการเงิน เกิดความเจริญรุ่งเรือง มีเครดิต มีความสุขสบายใจนะครับ เลขมงคลประจำเดือนนะครับ หกสี่แปดห้าเก้า ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at OpenDao
ฤกษ์มงคลประจำเดือนนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะฤกษ์มงคลไม่ว่าเป็นฤกษ์ออกรถฤกษ์สู่ขอฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทฤกษ์สมัครงานต่างๆเตรียมไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมคลิปของอาจารย์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วไปกดปุ่มกระดิ่งนะครับติดตามเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ได้ทันทีใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับไปกดที่ลิงก์กลุ่ม Open Chat แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้อาจารย์มีไลฟ์สดนะครับทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับเข้ามาสนทนากันมาพูดคุยกันเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติต่างๆสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆแล้วอาจารย์ก็จะนำสวดมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่เลยเป็นพุทธมนต์ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนแล้วก็นำขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนำอธิษฐานจิตเบิกบุญให้มาช่วยเราด้วยใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ